สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะพบกับผมในช่อง NKgaming ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Revelation Mobile สำหรับวันนี้นะผมก็จะมาแนะนำในเรื่องของ Dragon World อ่าโดยที่มาทำคลิป Dragon World เนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นคลิปที่ตั้งแต่ผู้เล่นมือใหม่จนถึงระดับกลางจนถึงเลเวลเท่ากับผมเนี่ยก็สามารถที่จะมาดูได้ทุกคนนะครับผมแล้วก็อ่าถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นได้ถูกวิธีเนี่ยมันจะได้แต้มคูปองตรงนี้สามารถที่จะไปแลกสินค้าของในร้านค้าเนี่ยได้เยอะนะครับผมก็คือเราสามารถที่จะแลกได้เยอะกว่าคนที่เล่นไม่เป็นเนาะดังนั้นมันจึงมีความสำคัญนะครับผมสำหรับคลิปนี้ โดย Dragon World นะครับผมจะเปิดในเลเวล เจ็ดสิบเก้า แปดสิบเก้า เก้าสิบเก้า แล้วก็หนึ่งร้อยเก้า ใครที่ใกล้ๆถึงแต่ละช่วงเนี่ยก็ให้เตรียมตัวไว้ก่อนเลยว่าเมื่อคุณถึง limit ตรงนี้แล้วเนี่ยคุณจะปลดล็อก Dragon World นะครับผม สำหรับ Dragon World เนี่ยก็จะเป็นการเล่นตะลุยด่านนะครับผมตะลุยด่านขึ้นไปแต่ละชั้นนะครับผมขึ้นไปเรื่อยๆเลยจนไปถึงจุดสูงสุดก็คือชั้นที่สิบบอสตัวสุดท้ายตรงนี้ ซึ่งในแต่ละด่านแต่ละขั้นเนี่ยมันก็จะมี บี พี กำหนดว่า บี พี เราเนี่ยจะถึงเท่าไหร่เราถึงจะสามารถสู้ไหวนะครับผม อ่าโดยถ้าเกิด บี พี มันไม่ถึงเนี่ยคือมันจะสู้เรียกว่าแทบไม่ได้เลยนะครับผมต่างกันประมาณสัก ห้าพัน เนี่ยก็คือแบบต้องเล่นแบบใช้ฝีมือแบบสุดๆเลย อืมต่างกันหมื่น สองหมื่นเนี่ยก็คือแบบแทบจะเป็นไปไม่ได้ดังนั้นเราควรที่จะทำ บี พี ให้ถึงเกณฑ์ที่กำหนด อ่าโดยถ้าเกิดว่าเป็น บี พี ตัวละครอย่างเดียวเนี่ยมันไม่สามารถที่จะถึงได้หรอกครับผมแต่มันจะมีส่วนข้างหลังอ่าเพื่อนๆจะเห็นว่า สองหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยอ่า สองแสนเจ็ดพัน เนี่ยคือ บี พี ของผมแต่ว่าด้านหลังเนี่ย หนึ่งหมื่นหกพัน เนี่ยมันคือบวกเข้ามาเนี่ยอันนี้มันคือในส่วนของตำราครับผมโดยวันนี้ก็จะมาพูดว่าเราหาตำรายังไงแล้วเทคนิคในการโอนย้ายตำราเนี่ยเราควรจะทำแบบไหนนะครับผมเพื่อที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องเสียทรัพยากรเสียพลังตรงนี้เสียคูปองตรงนี้เอาไปแลก แล้วก็จะเล่นได้ช้ากว่าคนอื่นด้วยนะครับผมถ้าเกิดเล่นไม่เป็นเนาะ อ่าเมื่อเรารู้ว่ามีในส่วนของตำรามาเพิ่มแล้วตำราคืออะไร อ่าย้อนกลับมาครับผมชั้นที่สองเนี่ยที่เป็นรูปดาบนะครับผมตรงนี้ก็คือตำรา อ่าตรงนี้ก็คือตำรานะครับผมโดยจะมีสามสีด้วยกันก็คือสีฟ้านะครับสีม่วงแล้วก็สีทอง โดยแต่ละสีเนี่ยก็จะบวก บี พี ต่างกันนะครับผม อ่าบวก บี พี ต่างกันก็ให้มากดดูตรงนี้ครับผมคำว่าตำรา อ่าจะเห็นว่าสีทองเนี่ยจะบวกอยู่ที่ อ่า สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับผมสำหรับเวลหนึ่งร้อยเก้าเนาะถ้าเป็นเวลอื่นอาจจะน้อยกว่านี้นะครับผมอ่า สองหมื่นเจ็ดพัน ถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าพัน แล้วก็ถ้าเป็นสีม่วงเนี่ย อ่าจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน อ่าโดยตรงเนี้ยตำราเนี่ยมันจะมีในทุกๆชั้นนะครับผมที่เป็นดาบแบบเนี้ย อ่าประเภทของตำราเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสองแบบหลักๆหนึ่งก็คือตำราจดจำตำราจดจำเนี่ยก็ให้คิดซะว่าเป็นตำราประจำชั้น โดยเราจะมี buff เนี่ยประจำชั้นแต่พอเราย้ายไปชั้นต่อไปเนี่ยไอ้ buff ตรงนั้นนะมันจะหายไป อ่าเห็นไหมครับว่ามันจะเปลี่ยนไป อ่าก็คือไอ้ตำราทองตรงเนี้ยที่บวก บี พี เข้ามาเนี่ยหายไปหมดเลยเราต้องมาเริ่มใหม่นะครับผม อ่าในส่วนที่สองนี่ก็คือตำราสลัก อ่าตำราสลักเนี่ยเรียกว่าตำราถาวรก็ได้ อ่าโดยตำราถาวรเนี่ยเราใส่ได้ทั้งหมดสี่ skill ตรงนี้ มันจะติดตัวเราไปเลยครับผมเวลาเราขึ้นไปชั้นต่อไปเนี่ยมันก็ติดติดตัวเราไปเรื่อยๆตรงนี้นะครับผมมันจะอยู่ถาวรเลย อ่าเทคนิคแรกก็คือเวลาที่เพื่อนๆจะย้ายเนี่ย อ่าย้ายตำราเนี่ยตรงเนี้ยโอนเป็นตำราหลักตรงเนี้ยให้ย้ายเฉพาะสีทองเท่านั้นนะครับ อ่าให้ย้ายเฉพาะสีทองเท่านั้นห้ามไปย้ายสีอื่น เพราะว่าพอเราดันไปถึงชั้นสูงๆเนี่ย บี พี มันจะไม่พอแล้วเราต้องมาลบไอ้ตรงเนี้ยออกแล้วมาย้ายเป็นสีทองอยู่ดีเนาะก็คือมันต้องจบที่สีทอง ดังนั้นรอให้มีนะครับผมในส่วนของตำราสีทองตรงนี้ก่อนแล้วค่อยย้าย เทคนิคที่สองก็คือเราควรที่จะผ่านชั้นนั้นไปก่อนครับแล้วค่อยย้าย อย่างเช่นผมเล่นชั้นสองผมผ่านชั้นสองไปแล้วเรียบร้อยพอผมขึ้นชั้นสามเนี่ยอ่าผมได้สีฟ้ามาเอ้ยไม่ไหวพอไม่ไหวเสร็จปุ๊บผมย้อนกลับไปชั้นสองและเอาโอนไอ้ตัวเนี้ยเข้ามาเป็นตำราหลัก อ่า เวลาโอนเนี่ยให้ค่อยๆโอนนะผมอย่าไปโอนแบบว่าเอ้ยมีสีทองสี่อันโอนไปเลยสี่อันใจเย็นๆนะผมค่อยๆโอนทีละอันแล้วก็ดูว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องการไหมด้วยนะครับอ่ามันตรงกับสายของเราไหมอ่าหรือว่ามันช่วยในเรื่องอะไรเนี่ยก็ควรมาอ่านเอฟเฟกต์อันเนี้ยต้องมาเริ่มอ่านเอฟเฟกต์แล้ว อ่าเมื่อเราย้ายมาแล้วเนี่ยค่อยๆย้ายมาทีละอัน อ่าพอย้ายมาทีละอันเนี่ยเราก็ตะลุยด่านขึ้นไปเรื่อยๆครับผมพอไม่ไหวเนี่ยเราก็ย้อนกลับมาดูใหม่ อ่าแล้วก็โอนเข้าไปใหม่จนมันผ่านไปเรื่อยๆจนถึงชั้นที่แบบเรียกว่าสูงที่สุดของเพื่อนๆแต่ละคนบางคนอาจจะอยู่ที่ชั้นแปด อ่าชั้นแปดเรามี skill ทองหมดแล้วแต่ก็ยังไม่ไหวอยู่ดี อ่าคราวนี้พอไม่ไหวเราทำยังไง อ่าสมมุติว่าเราอยู่ที่ชั้นแปดเนาะ อ่า โดย skill ตรงเนี้ยอ่าลืมบอกไปว่ามันจะสุ่มนะครับผมมันไม่ได้ได้สีทองหมดเนาะอย่างอันนี้จะเป็นสีทองพอนี้มาเป็นสีม่วง อ่าดังนั้นเนี่ยเวลาการหาเนี่ยเราสามารถที่จะ reset skill ตรงนี้ได้ อ่าให้เพื่อนๆเนี่ยเปิดขึ้นไปให้มันสูงที่สุดก่อนนะเท่าที่จะไหวอ่ะเออแล้วก็ค่อยมาหาตรงนี้นะครับผม ครับผมสำหรับการ reset skill ตัวนี้นะให้เพื่อนๆนะครับผมมาที่ร้านค้า อ่าแล้วก็จะเป็นคำสั่งฟ้าดินป้ายสีเขียวตัวนี้นะครับผมโดยเราสามารถซื้อได้วันละสามชิ้นในราคาสิบห้าคูปองตรงนี้ซึ่งผมซื้อไปหมดละ อ่าแล้วเราก็สามารถที่จะซื้อได้อีกสามชิ้นนะครับผมในราคาห้าสิบคูปอง อ่าเดี๋ยวผมจะซื้อให้เพื่อนๆได้อ่าเห็นไปชัดเจนเลยนะครับผมอีกหนึ่งชิ้นเป็นชิ้นสุดท้ายแล้วเออ อ่าพอเราจะมา reset เนี่ยครับผมตรงไหนก็ได้เนาะ จะเป็นอันที่เราเอาไปแล้วก็ได้หรือว่าจะเป็นอันใหม่ที่เรายังไม่เปิดก็ได้นะครับผมตรงนี้สามารถที่จะกด reset ตรงนี้ อ่าใช้คำสั่งฟ้าดินไป เห็นไหมครับ เปลี่ยนมาเป็นสีทอง อ่าคราวนี้ เวลาเราจะบูชาดาบตัวนี้ อ่าให้เรากดไปที่บูชา มันจะมีเงื่อนไขบอกอยู่นะครับผม ตัวนี้เพื่อนๆมันมีความจำเป็นมากเนาะ อ่าเพื่อนๆต้องดูนะครับผมว่าเงื่อนไขของตัวละครเราเนี่ยมันถึงไหม อ่าอย่างเช่นของผมอันนี้มันถึง ก็คือถ้าเกิดใครถึงเนี่ยก็กดทดสอบไปเลย โดยมันจะสลับไปเรื่อยๆนะครับผม มันจะแรนดอมมาเนาะ ตรงนี้เงื่อนไขเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผม สมมุติว่าผมไม่ถึง อ่า แบบตัวผมเนี่ยผมดูว่า เอ้ย อันนี้ผมกดไปเนี่ย ผมได้แค่สีม่วง เออ ผมไปไม่ถึง ให้กดตรงเพื่อนนะครับผม ตัวนี้ อ่ากดไปนะครับผมที่เพื่อน แล้วเราก็ดูว่าเพื่อนของเราคนไหนเนี่ยมันถึง อ่าสำหรับแต่ละแต่ละเงื่อนไขเนาะเราก็เชิญมานะครับผม อ่าเชิญมา อ่าเป็นคนนี้แทนเป็นเอมมิแทนนะครับผม แล้วก็กดทดสอบ ถ้าเกิดว่าถึงจริงๆ ตัวนี้ปุ๊บเราก็จะได้ skill ทองมา แต่ถ้าเกิดว่าเอมมิเรากดผิด คนนี้ไม่ถึงได้สีม่วง ก็คือเราก็จะได้สีม่วงไปเลยนะครับ ดังนั้นต้องดูก่อนเนาะว่าแต่ละอันเนี่ยเงื่อนไขมันคืออะไร แล้วเพื่อนเราเนี่ยมันถึงไหม อ่า โดยสิทธิ์ในการใช้เพื่อนเนี่ยก็จะได้วันละสามครั้งนะครับผม อ่า อย่างนี้ยผมต้องการสีทองเนี่ยผมกดไปเลย อ่า อันนี้ตำราผมมันเต็ม อ่า ตำราจดจำในชั้นที่สิบผมเต็มเนี่ย ผมต้องลบ skill ออกนะครับผม โดยก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับผม ถ้าเป็นเป็นสีสีฟ้าสีอะไรเนี่ยก็ลบทิ้งไปเลยครับ อืม ลบทิ้งแล้วเราก็เอาสีทองใส่เข้าไปแทน อ่า เงี้ย บี พี เราก็จะบวกเพิ่มขึ้นมาเห็นไหมครับ ตรงนี้ อ่า อย่างเงี้ย ผมกดไปเนี่ย ผมสามารถสู้บอสตัวนี้ได้แล้ว นะครับ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับการ reset skill เนาะ คราวนี้ที่ผมบอกว่า อ่า เราควรที่จะใช้ ในส่วนของ อ่า การโอนตำราเนี่ย ควรที่จะค่อยๆโอนมาใช่ไหมอ่า เพราะว่าในการโอนตำราแต่ละครั้งครับผม มันต้องใช้ในส่วนตัวนี้ครับ ยันสลัก ซึ่งยันสลักเนี่ย มันจะให้แลกได้ทั้งหมด สิบสอง ชิ้น อ่า สิบสอง ชิ้นเนี่ย คือมันจะย้ายได้ทั้งหมด สี่ skill พอดีเลยนะครับ ดังนั้นเราไม่ควรที่จะย้ายสีอื่นเลย เราควรที่จะย้ายเฉพาะสีทองเท่านั้น อืม แต่ละอันเนี่ยมันจะใช้สาม สาม อ่า สามคูปองนะครับผม สามหิน อ่า เนี่ยครับ เห็นไหม มันจะใช้สามหิน อย่างเงี้ย พอเรากดย้ายไปเนี่ย มันก็จะเข้าสู่ตำราหลักเลย อ่า ดังนั้นมันคือ สิบสอง ชิ้นพอดี อ่า สิบสอง ชิ้นที่ได้จากร้านพอดี เพราะว่า เพราะฉะนั้น ก็ควรที่จะค่อยๆย้ายอย่างที่ผมบอกและย้ายเฉพาะสีทองเท่านั้น ถามว่าถ้าใครย้ายผิดไปแล้วไปย้ายสีอื่นแล้ว เราจะหาไอ้หินตัวนั้นจากไหน อ่า หินตัวนี้นะครับผมสามารถที่จะหาได้จากก้อนเมฆตัวนี้ครับ ให้กดเข้าไป แต่เวลาเรากดเข้าไปเนี่ยมันก็จะแรนดอมของอีกนะครับผมว่าเราจะได้ของตรงไหน เราจะไม่ได้หินก็ได้เนาะเราจะได้เป็นอย่างอื่นก็ได้ ซึ่งในการเข้าไปเนี่ยมันจะใช้พลังงานตัวนี้ด้วยนะครับผม ดังนั้นก็เลยบอกว่าถ้าเกิดใครเล่นผิดเนี่ยมันจะเปลืองพลังงาน คือคุณต้องไปกดก้อนเมฆในแต่ละชั้นเนี่ยจนคุณได้ ในส่วนของยันสลักอีกสามชิ้นเพื่อที่จะมาย้าย skill อ่ามันจะเปลืองนะครับผมตรงนี้อ่าต่อไปก็มาพูดถึงเทคนิคการเล่น โดยเทคนิคการเล่นเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับผมตะลุยด่านยาวขึ้นไปเลยนะคือไม่ต้องไปเล่นทุกอันนะครับผม อ่าไม่ต้องไปเล่นทุกอัน คือให้ตะลุยยาวขึ้นไปครับผมถึงบอสแล้วก็ไปชั้นต่อไปยาวขึ้นไปถึงบอส ไปเรื่อยๆครับ จนเราไม่ไหว เพราะอะไรถึงไม่เล่นทุกอันอ่าเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดู สมมุติว่าผมมาถึงตรงนี้ ผมสู้ สมมุติว่าผมสู้อันไอตัวนี้ไม่ไหวเนาะ ให้มานั่งสมาธิตรงนี้ครับ แต่ละชั้นมันจะมีนั่งสมาธิหมดเนาะ อ่าให้มานั่งสมาธิตรงนี้แล้วมาดูว่าคูปองเนี่ย อ่าในการนั่งสมาธิหนึ่งครั้งเนี่ยใช้พลังงานสิบสองเนี่ยผมได้คูปองมาแปดร้อยสิบสอง อ่าแต่ถ้าเกิดว่าเราไปเล่นหมด สมมุติว่าผมมาเล่นพวกเนี้ย อ่าผมใช้พลังงานสิบสองแต่ผมได้คูปองมาแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเอง อันนี้มันก็เลยเป็นคำตอบว่าให้เพื่อนๆตะลุยขึ้นไปก่อนครับ แล้วไปนั่งสมาธิเอานะครับ มันจะคุ้มกว่าการที่เราเล่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกชั้น อ่าอันนี้ก็คือเทคนิคในการเล่นนะครับผมสำหรับตรงนี้ อ่าสำหรับพลังงานนะครับผมตัวนี้พลังงานเนี่ยให้มากดที่วิธีรับนะครับผมตรงนี้แล้วก็มาซื้อ จะใช้หยกล็อกซื้อนะครับผมซึ่งอันนี้มันคุ้ม อ่าให้มาซื้อทุกวันนะครับผม อ่าซื้อได้วันละสามครั้งโดยใช้หยกล็อกเนี่ยอ่าก็กดซื้อไปทุกวันเลย นะครับอันนี้ให้มาซื้อทุกวันเนาะอย่าลืมนะครับผมตรงนี้สำหรับหยกล็อก ส่วนหยกทองเนี่ย ไม่คุ้มนะครับ น่ะมันจะคุ้มในหนึ่งกรณีก็คือว่ากรณีที่เรากำลังอยากที่จะได้ของแล้วมันขาดแบบนิดนึงแล้วเราไปนั่งสมาธิแล้วมันได้แน่นอนอ่ะก็ให้มาซื้อสักครั้งหนึ่งแต่ว่าถ้ามาซื้อแบบมาปั๊มเลยเนี่ยบางทีมันไม่คุ้มนะผมต้องดูว่าของที่เราอาจจะแลกเนี่ยมันเหลือเยอะไหมของที่เราต้องการเนี่ยแล้วลองมาเทียบดูว่าราคากับราคาหยกเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่าอันนี้เพื่อนๆต้องไปตัดสินใจกันอีกทีแต่ว่าหยกล็อกเนี่ยคุ้มแน่นอนครับผมมาซื้อนะครับผมทุกวันอ่าเนี่ยมันจะซื้อได้วันละสามครั้งนะครับผมอย่าลืมเนาะตรงนี้ อ่าแล้วก็สุดท้ายนะครับผมผมจะมาทำ บี พี สรุปให้สำหรับชั้นหนึ่งร้อยเก้าเนาะว่าถ้าเราได้ตำราทองทั้งหมดเลย มันจะบวก บี พี เท่าไหร่นะครับผมพร้อมกับการตีบอสตัวสุดท้ายไปด้วยเนาะ อ่าสำหรับวันนี้ก็จะประมาณเท่านี้ครับผมใครที่อ่ายังสงสัยอยู่ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับผมบางทีผมอาจจะอธิบายแล้วมันอาจจะงงไปบ้างอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์สอบถามในสิ่งที่อยากจะรู้เป็นหัวข้อหัวข้อไปได้นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณเท่านี้ครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ